รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค สูงวัยอย่างมีคุณค่า ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ 3 สหายต้านไขมันสูง คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ ชวนคุณผู้ชมมาลดเค็มลดโรค เคล็ดลับคืออะไร ดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้นะฮะจะมา คุยเรื่องว่า อายุ มากขึ้น สูงวัย มีค่ามีความสุขยังไงครับ ทีนี้คำว่าสูงวัยเนี่ยเดี๋ยวนี้ ไม่รู้แล้วว่าสูงวัยเมื่อไหร่เพราะว่า พอ60ก็จะป่วยกันละ70ก็จะตายละแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่กันจนถึง 8-90 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนก็ได้ไม่ต้องรอสูงวัยแล้วทำตามที่ผมบอกท่านก็จะมีความสุขและมีค่าอย่างแน่นอนอันที่หนึ่งเลยสิ่งที่ควรจะทำเลิกกังวลกับร่างกายตัวเองนะฮะทำไมหน้ามันเหี่ยวทำไมตีนเป็ดตีนกามาแล้วทำไมพุงเยอะทำไม หลังค่อม ทำไมนู่นนี่นั่นเยอะแยะไม่เลิกไปกังวลมัน มันเป็นอย่างนี้แหละนะเกิดแก่เจ็บตาย สังขารมันไม่เที่ยงแท้เปลี่ยนไปทุกวันจริงๆแล้วนะมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะถ้ายิ้มเนี่ยนะสวยทุกคนหล่อทุกคนแต่ยิ้มเนี่ยถึงจะมีริ้วรอยมันก็มีเสน่ห์สวยตามวัยฉะนั้นท่านอย่าไปกังวลเลยว่าฉันแก่แล้วหน้าตาไม่ดีไม่ยอมถ่ายรูปไม่ได้ท่านถ่ายเลยแต่ว่าแล้วสำคัญคือหัดเซลฟี่ไว้ เพราะการเซลฟี่คือการที่เราถ่ายตัวเองแล้วมีรอยยิ้มด้วยเสมออันที่สองคือ ไม่ทำงานหนักแล้วนะต่อไปนี้นะ ทำงานหนักก็คือ ทำงานเกินเวลาที่จะต้องพักผ่อนและนอน จัดเวลาตัวเองให้ดีว่าวันหนึ่งเนี่ยนะนอนพักผ่อนเนี่ย 7-8 ชั่วโมงต้องให้ได้หลับไม่หลับไม่เป็นไรอยู่บนเตียง 7-8 ชั่วโมงให้ได้ แล้วอีก 7-8 ชั่วโมงคือ พักผ่อนคลายกังวลคลายเครียดผมก็จะไม่ได้ว่าหยุดแล้วเลยนะระหว่างที่ทำงานนี่ก็หยุดพักผ่อนไปด้วย ทำอะไรชั่วโมงนึงแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถไปเดินไปเที่ยวไปฟังไปดู มือถือดู มิวสิกดูหนัง ดูอะไรที่มันผ่อนคลายเพลิดเพลินถ้าสิ่งที่ท่านทำแล้วเพลิดเพลิน แล้วก็เหนื่อยแต่ไม่เครียดนั่นคือการพักผ่อนไม่ทำงานหนักไม่อดนอน อันที่สามเลิกกังวลคำพูดของคนอื่นเขาเลย เลิกคิดแทนคนอื่นเลิกไปอิจฉาเลิกริษยาเลิกไปคิดเรื่องคนอื่นพูดไม่ดีกับเราอันนี้เป็นความทุกข์ที่คนอื่นทำไม่ดีแล้วเรามาเก็บมาคิดข้อที่3ข้อที่4ก็คือเราต้องหยุดฟุ่มเฟือยแล้วนะซื้อรถซื้อบ้านซื้อมือถือซื้อสารพัดเลย แล้วก็ใช้ไม่หมดสักทีเงินไม่พอไม่ฟุ่มเฟือยแล้วนะเพราะเรายังอาจจะต้องอยู่ถึง80อยู่ถึง90ก็ได้เราเงินที่ไหนใช้ถ้าเราฟุ่มเฟือย ข้อที่5เลิกหางานใหม่ได้แล้วนะฮะไม่ต้องไปขวนขวายหางานเพิ่มแล้วเพราะการหางานใหม่ก็คือการสร้างความเครียดสร้างความเสี่ยงให้กับตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่าอันสุดท้ายเลยคือต้องรู้จักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่รู้ถามลูก ถามหลานอย่าไปอายนะตาปู่ใช้โปรแกรมนี้ไม่เป็นเลยนะ YouTube นี่จะส่งภาพยังไงไลน์จะใช้ยังไงโปรแกรมใหม่ๆมาเยอะแยะเข้าไปดูเลยแต่ว่าดูอย่างเพลิดเพลินเพราะว่าชีวิตเรายังอยู่อีกนานเราต้องมีความรู้ใหม่ อย่าหยุดเรียนรู้ ท่องไปในสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นอะไรได้หมดที่ทำให้เราเพลิดเพลินมีความสุขอย่าลืมนะสูงวัย อย่างมีค่า ก็คือ 1. เลิกกังวลร่างกายตัวเอง แก่แล้วอะไรไม่ต้องสนใจมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ 2. ไม่ทำงานหนักแล้วนะไม่อดนอนกินอาหารพอดีพอเพียงพอแล้วก็สร้างอารมณ์ที่ดี 3. เลิกคิดแทนคนอื่นเลิกเอาความคิดของคนอื่นมาใส่ตัวเราอย่าไปหลงกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ 4. หยุดฟุ่มเฟือย 5. คือเลิกหางานใหม่ 6. หาความรู้ใหม่ๆที่ทำให้เรามีความสุขท่องโซเชียลมีเดียบ้างนะเท่านี้ท่านก็จะมีความสุขมากๆแล้ว มีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างมีคุณค่าแล้วมีความสุขกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย
QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมพิเศษมากๆเลยนะคะคุณหมอพรเทพบอกว่ามีเคล็ดลับมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของ3สหายต้านไขมันเอ๊ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอทำไมเรียกว่า3สหาย
คือมันมี3อย่าง แล้วก็อันนี้เป็นสูตรลับ ของจะเรียกว่ามาจากเพื่อนคนหนึ่งนะที่เขา เลือดออกในสมอง
อ๋อ
เส้นเลือดในสมองมันแตก
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปผ่าตัดเอาเลือดจากสมองออกไป อย่างไรมันก็ไม่ดีขึ้นเพราะว่าในเลือดเขานี่มีไตรกลีเซอไรด์กับ ไขมันคอเลสเตอรอลสูงมากยังไงก็ไม่ลง
ค่ะ
เขาก็ไปพบ พระสงฆ์เป็นพระในที่อยู่ตามวัดที่เขาถือปฏิบัติธรรมนะ เป็นอริยสงฆ์ท่านก็แนะนำสูตรนี้มา
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่า3สหายต้านไขมันสูงปรากฏว่าเขาไปทำสูตรนี้นะ ไปกินแค่28วันเนี่ย ไขมันที่สูงปี๊ดเลยลงมาโดยไม่ต้องกินยา
มหัศจรรย์อีกแล้วค่ะคุณหมอ
มหัศจรรย์นะฮะแต่ตอนหลังอาจจะเบาความเข้มข้นลงหน่อย
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูทีละตัวก่อนว่ามีประโยชน์อะไรบ้างที่กระเจี๊ยบเลยนะอันนี้กระเจี๊ย
นี่ กระเจี๊ยบเป็นกระเจี๊ยบแห้งนะคะคุณหมอ
บแดงฮะ กระเจี๊ยบแดงนี่ก็แตกแห้งเป็นดอกกระเจี๊ยบแห้งแดงนะฮะ
ค่ะ
มีประโยชน์ในการลดความดัน ลดไขมัน
ค่ะ
แล้วขับปัสสาวะ
ดีมาก
ลดน้ำหนัก ป้องกันโรคหัวใจ ขับไอด้วยนะขับเสมหะชะลอวัยแล้วก็ ทำให้ลดโลหิตจางด้วยประโยชน์มหาศาลเลยตัวนี้เนี่ย เวลาเราทำยาจีนมันจะมี3ตัวนะ ตัวหนึ่งก็คือออกฤทธิ์ ตัวที่2คือมาสตุพิษ
อืม
ทำลายพิษของมันนะอันที่3ก็คือ
ค่ะ
มาทำให้ร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
เสริมพลังร่างกายให้แข็งแรงเพื่อจะได้ดีขึ้นนั้นตัวนี้คือตัวออกฤทธิ์เป็นหลัก
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็มาตัว
ตัวที่สอง
ทำให้ สารที่มันมีออกฤทธิ์เนี่ยมันมีพิษบางอย่างอยู่มันจะทำลายพิษแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็
อืม
มีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่า ลด น้ำตาลในเลือด
ดีมาก
ลดไขมันด้วยแล้วกากใยเขาเยอะ
ค่ะ
ลดน้ำหนักโปรตีนมันคล้ายๆกันคุณสมบัติคล้ายกันแต่มันช่วยทำลายความเปรี้ยว แล้วก็ที่จะทำให้เรากินมากๆแล้วมันจะเป็นอันนี้เป็นยาเย็นนะ
ค่ะ
กินแล้วมันจะเย็น
อืม
แต่นี่ถ้ากินเยอะๆมันจะร้อนมันเลยมาผสมกันสองอันนี้แม่สมบูรณ์ที่สุดเลย
ค่ะ แมตช์กัน ค่ะ
ยาร้อนยาเย็นมาคู่กันนะ
สองตัวแล้ว
สองตัวนะทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือถั่วลิสง
นี่ค่ะคุณหมอ
ถั่วลิสงนี่ประโยชน์ก็คือว่า จะช่วยในการ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเขามีใยเยอะเลยนะมีไขมันดีมีโปรตีนดี
อืม ค่ะ
ลดน้ำตาลด้วยแล้วเขาทำให้ร่างกายแข็งแรงนะถั่วลิสงนี่นะ
นี่
เราจะทำไงต้มให้ได้คุณค่ามาก
นั่นสิคะคุณหมออยากได้สูตรแล้วอยากรู้สูตรแล้วค่ะคุณหมอ
ค่าจะได้สูตรก็คือ เราก็จะใช้อย่างละ2กำมือ
แล้วก็บวกกับน้ำเปล่าแค่นั้นเหรอคะ
น้ำประมาณ2ลิตร
อืมก็คือ
แต่ว่าถ้าเราจะกินคนเดียวแล้วกินวันเดียวนะเราก็1กำมือ1กำมือ1กำมือน้ำ1ลิตร
จำง่ายๆ1111
1 1 ทีนี้
ค่ะ
บางทีเราต้มแล้วก็บางวันเราขี้เกียจต้มก็ต้มวันหนึ่งกิน2วัน
ถามคุณหมอหน่อยได้ไหมคะถ้าคนปกติกับคนที่มีอาการป่วยหรือว่ามีไขมันสูงอะไรอยู่แล้วกินแตกต่างกันยังไง
ถ้าเราเป็นคนปกติแล้วเราก็ไม่เป็นโรคนะก็กินเพื่อ ลดไขมันเวลาบางวันเรากินอะไรไปเยอะเนี่ยก็อย่างน้องมี่เนี่ยก็แทนที่จะ1กรัม1กรัม1กรัมต้มจนเหลือ1แก้ว
ค่ะ อืม
ต้องต้มตุ๋นจนเหลือ1แก้วนะ1ลิตรเหลือ1แก้วนะ1แก้วนี่ 200 ซีซีจ้ะเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะติดไปกับถั่วอะไรอย่างงี้แล้วก็
ใช่ค่ะ อื
ต้มนานประมาณ4ชั่วโมงมันจะเหลือ1แก้ว
ม ค่ะ
ถ้าเป็นคนอย่างน้องมี่เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เป็นโรคอย่างเพื่อนผมเนี่ย ก็ต้มแค่1ลิตรให้เหลือสัก2แก้วก็พอละ
อ๋อ
ก็ต้มสักชั่วโมงหนึ่งก็พอละ
ค่ะก็คือก็ได้ประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้อง4 ชั่วโมงเลยต้มตุ๋นให้มัน
อืม
งวดเข้างวดเข้าแล้วมันจะอร่อยมากมันจะมีรสชาติหวานของหวานหวาน
ของพุทราเปรี้ยวๆ
ของพุทราเปรี้ยวของ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบแล้วก็มันๆของถั่วมันกลมกล่อมไปเลยนะ
อืม ค่ะ
เพื่อเป็นสาธิตว่าถ้าเกิดอย่างผมเนี่ย ไตรกลีเซอไรด์ไม่ยอมลงสักทีเลยเนี่ย
<chuckles> ดื้อใช่ไหมคะ
ดื้อมากเลยต้มนี่กินละเราก็มาต้ม
<chuckles>
อย่างละ2กำมือ
เอาสูตรค่ะ
แล้วน้ำนี่2ลิตรนะครับผมจะต้มไว้กิน2วันนะ
โอเค เชิญค่ะคุณหมอคะ
2กำมือใส่เลยครับ
ใส่เลยนะคะคุณหมอ
ใส่เลยครับ เอาละครับหลังจากเราต้มตุ๋น นานถึง4ชั่วโมงเนี่ย หม้อน้ำ2ลิตรนี่จะเหลือเพียง ประมาณ500ซีซี
ค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับ คนที่ ใส่สเตนต์ใส่สาย
อืม
แล้วก็มีโรคสโตรกในสมองนะ
ค่ะ
ถ้าไขมันสูงไม่ยอมลงก็กินนี่แล้วก็ สัก28วันนะเดี๋ยวเราลองตักขึ้นมาหน่อยครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
เพื่อที่จะได้เห็นกันจะเข้มข้นกันหน่อยหนึ่งนะฮะ
ดูสีของเขานะคะ
เนี่ย ก็เหลือสัก2แก้วจาก2ลิตรนะฮะอันนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ได้
ก็จะให้เห็นว่า
แป๊บนึงนะคะคุณหมอ
ความเปรียบเทียบกับแก้วนู้นซึ่งเข้มข้นน้อยกว่านะฮะอันนั้นก็ต้มได้สักชั่วโมงหนึ่ง
อืม อันนี้จะจางกว่าใช่ไหมคะคุณหมอ
จางกว่าครับอันนี้เข้มข้นมากกว่าเยอะ
ความแตกต่าง
เพราะว่าเราต้มถึง4ชั่วโมงนะครับอันนี้ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะโดยสรุปอย่างนี้ครับว่า สามสหายกระเจี๊ยบ พุทราแล้วถั่วลิสงเนี่ยจะช่วยลดไขมันในเลือดที่กินยาสามัญประจำสามัญ ปกติเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นเนี่ยได้อย่างแน่นอนแล้วก็ลดการใช้สารเคมีที่ถ้ากินเยอะๆก็อาจจะทำให้
ค่ะ
ตับเราเนี่ยมีไขมันเกาะมากขึ้นแต่ตรงนี้มันจะลด
อืม
การดูดซึมแล้วก็จะช่วยเผาผลาญไขมันได้มากขึ้น
ค่ะ
สำหรับพี่น้องประชาชนก็อยากจะให้ลองทำกินกันสักอาทิตย์ละสัก วันหนึ่งต้มชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
คือน้ำ2 ลิตรแล้วนี่อย่างละ2 กรัม
อืม
ทำกินสักวัน2 วัน 3 วันก็ได้นะแต่ว่าถ้าท่านป่วยแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งต้องกินสัก28 วันอย่างเงี้ยวัน
ทดลองดู
ละแก้ววันละแก้ว
ค่ะ
ต้ม4 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะวันนี้ได้ทั้งเคล็ดลับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญเป็นสมุนไพรที่หาซื้อมารวมกันทั้ง3สหายได้ง่ายๆเลยนะคะคุณหมอคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆที่นำเคล็ดลับมาฝากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง 7,000 มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาพูดถึงเรื่องของโรคหลายๆโรคที่เกิดจากความเค็มกันนะคะวันนี้คุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็เลยบอกว่าลดเค็มลดโรคเป็นอย่างไรร่วมพูดคุยกับคุณหมอค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะความเค็มนี่มันนอกจากจะทำให้แซ่บนัวหรือว่าเป็นส่วนผสมของอาหารแล้วที่เราทานเข้าไปแล้วมันยังทำให้เกิดโรคต่างๆนะคะคุณหมอ
อืม ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างที่คุณมี่บอกอะโรคต่างๆที่เกิดจากความเค็มเช่นโรคความดันโลหิตสูง
อ๋อ
นะคนไทยเป็นความดันโลหิตสูงกันเยอะมากนะครับ
แล้วเห็นว่าตัวเลขก็น้อยลงอายุน่ะน้อยลงเรื่อยๆนะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่ครับโดยพฤติกรรมด้วยนะการกินอาหารการไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
อืม ค่ะ
เรื่องของโรคไต
อา
ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่มีเบาหวานความดันเสร็จ ถ้ารักษาไม่ดีคุมได้ไม่ดีก็ไปลงที่ไต
อืม
ก็จะทำให้ไตเริ่มไตวายขึ้นเรื่อยๆนะก็เจอสูงขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่อยากให้มาเล่าในวันนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ทุกภาคส่วนกำลังจะหันมาร่วมมือกันทำเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
ค่ะไม่ใช่เฉพาะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าในส่วนของคุณหมอพยาบาลที่จะมาบอกว่า
ใช่ครับ
หยุดกินเค็มนะเดี๋ยวจะไม่สบายคือจริงๆแล้วมันก็มีหลายองค์ประกอบนะคะคุณหมอเพราะว่าอะไรคุณหมอเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าลดเค็มเค็มมันเกิดจากอะไรก็จะเกิดจากการที่เราทานเข้าไป
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ส่วนไหนบ้างคะที่จะมาช่วยขับเคลื่อนนะคะคุณหมอ
สำคัญคืออย่างนี้ครับถ้าเราบอกว่าคนวิถีชีวิตเราเนี่ยคนทำอาหารเองน้อยลงไหมครับ
ใช่คุณหมอคะเร่งรีบ
นะ หลายๆใช่ไหมครับ
สั่งง่ายกว่า <chuckles>
สั่ง Delivery ถ้าบางทีก็ไปสะดวกซื้ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปแบบอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยเยอะมากเลยถูกไหมครับ
อืม อาหาร ค่ะ
ทีนี้ถ้าผู้ผลิตหรือแม่ครัวเนี่ยไม่เห็นความสำคัญก็จะยากละ
อืมค่ะ
เพราะว่าเราก็ไปสั่งเขาไม่ให้ปรุงอย่างนี้ไม่ได้อะเนาะ
เป็นสูตรเขาไง
ใช่ไหมเออเขาทำไว้เยอะเยอะๆแล้วคุณจะไปสั่งให้เขาไปลดได้ยังไงฉันก็ยอดขายดีจะตายจะมาบอกให้ฉันเปลี่ยนได้ยังไงแต่
อาใช่ใช่ค่ะคุณหมอ ค่ะ อืม
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกับสำนักอนามัยกทมนะครับร่วมกับ WHO นะครับ
ค่ะ
ได้มาคุยกันแล้วก็บอกว่าเราคงต้องทำและถ้าไม่ทำนะวันหนึ่งต่อไปจะมีแต่เคสคนไข้ไตวายจะต้องมีการฟอกเลือดกัน
อืม
ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดีรวมถึงบ้านเมืองเราก็จะมีแต่คนป่วย
ค่ะ
เราจะเอาอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม ค่ะคุณหมอ
นะครับ เราก็เลยไปเชิญทาง มูลนิธิลดเค็มนะครับมีทางของ เรื่องของสมาคมผู้ประกอบการอาหาร
ค่ะ
นะครับภัตตาคารต่างๆเชฟต่างๆเนี่ยมาคุย
มาคุยกัน
ว่าเราควรจะต้องทำไหมเขาบอก
อืม
ควรเริ่มได้แล้วนะครับควรเริ่มได้แล้วควรจะต้องให้ความรู้ประชาชนได้แล้วว่าเวลาจะกินอะไรให้ดูก่อนว่ามันเค็มไม่เค็ม
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเรามาใช้ลิ้นดูก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ลิ้นก็ได้เดี๋ยวมันจะมีเครื่องวัด
อืมสัมผัสได้ อ
นะ
ื
มันจะมีเครื่องวัดแล้วที่โดยมหิดลนะเขาเป็นคนผลิตนะครับก็จุ่มลงไปใน
ม ค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหาร
ผลิตภัณฑ์ที่มันมีเป็นน้ำๆนะ
ค่ะ
ยังมีข้อจำกัดนิดหนึ่งต้องตรวจกับน้ำเป็นของเหลวอยู่
อื ม มันถึงจะขึ้นค่าอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ขึ้นค่าออกมาเป็นรอยยิ้ม นะยิ้มก็แปลว่าดีแต่ถ้าหน้าบูดหน้าบึ้งก็แสดงว่าเค็มเกิน
อา อ
นะครับ
ืม
แล้วเราก็เลยในกทมก็เลยมีการสำรวจไปบ้างแล้วต่างจังหวัดจริงๆต่างจังหวัดสำรวจก่อนกทมอีกครับ
ค่ะ
สุ่มตรวจอาหารหลายๆแบบนะอันดับหนึ่งไทยสิครับเป็นอะไร
เป็นอะไรคะคุณหมอส้มตำเหรอ
ที่เค็มสูงสุด
อะไรคะ
อาหารประเภทยำนะ
อ๋อ รสชาติแต่มันมีหลายรสนะคุณหมอ
ยำใช่เพราะมันจะมีเปรี้ยวเด่นใช่ไหม
ใช
แต่อย่าลืมว่าในเปรี้ยวเด่นนั้นนะคงจะมีเรื่องของ
่ อ
ความเค็มอยู่พือสมควรแล้วมันก็เปรี้ยวมาทับ
ม ค่ะ
นะยำมาเบอร์หนึ่งเลยครับสองก็เป็นพวกส้มตำนะ
อา ค่ะ
สามคือแกงที่ไม่มีกะทิ
แกงที่ไม่มีกะทิ
นะครับ
ก็คือไม่มีองค์ประกอบของกะทินั่นเองค่ะ
ใช่สี่ก็จะเป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุปอะไรอย่างงี้
ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเรามีโรคเช่นเป็นความดัน
ค่ะ
สูงเป็นโรคไตเริ่มไตไม่ดีเราก็ควรจะกินเนื้อ
อืม
เหลือน้ำไม่ซด
อืมเป็นเทคนิคนะคะเทคนิคค่ะ
นะ ก็คือให้มันมีน้ำ ซุปอยู่ในนั้นแหละแต่เราก็กินแต่เนื้อมัน
อืม
เพราะถ้าเราไปซดน้ำจนหมด
ค่ะ
ไม่ไงก็เกินนะครับ
คุณหมอ
ความเค็มเกินแน่นอน
คือบางคนก็มองว่าอ๋อฟังคุณหมอแบบนี้แล้วรสชาติที่มันเค็มเท่านั้นใช่ไหมมันถึงบอกว่าเราถึงจะเป็นโรคแต่จริงๆแล้วความหมายของคำว่าเค็มกับโซเดียมคุณหมออยากให้คุณหมอเติมตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโซเดียมมันไม่ได้อยู่แต่อยู่ในเกลืออย่างเดียวนะครับ
อืม
โซเดียมมันก็คือเป็นแร่ธาตุอันหนึ่งที่เข้าไปในร่างกายแล้วมันจะไปดูดน้ำเก็บไว้ในร่างกายเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราบวมนะ
ค่ะ อืม
บวมก็จะมีผลต่อความดัน มีผลต่อหัวใจมีผลต่อไตนะครับ โซเดียมมีอยู่ใน ผงปรุงรสทุกอย่างนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีออกมาไม่เค็มแต่เช่นสมมุติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วกัน
อาค่ะคุณหมอ
นะครับ นะมันก็จะมีโซเดียมอยู่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูข้างผลิตภัณฑ์แล้วกันนะฉลากอ่านฉลากให้เป็นเราดูดีๆครับถ้ามีคำว่าโซเดียมดูซิว่ากี่มิลลิกรัม
อาฉลาด อืม ค่ะ
ม ก.คือมิลลิกรัม วันหนึ่งเราไม่ควรเกิน 2,000 ก็ต้องคำนวณดีๆซึ่งอันนี้เนี่ย
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยเราก็เลยมาคุยกันว่าไม่อย่างนั้นเราร่วมมือกันดีไหมว่า
อืม
ร้านไหนทำอาหารเมนูเค็มน้อย
ค่ะ
ติดป้ายให้เขา
อืม
นะว่าเมนูเนี้ยของที่ร้านอ่ะปรับสูตรแล้วนะเค็มน้อย
ค่ะ เพื่อสุขภาพ <chuckles>
ลดเกลือลดซีอิ๊วลงไปเยอะแล้วแต่ยังอร่อยได้นะครับคำว่าอร่อยได้คือเขาเอาอย่างอื่นเอาสมุนไพรอย่างอื่นใส่แทนที่
อืม ค่ะ
ไม่ทำให้เกิดโซเดียมเกิน
อ
นะครับ
ื
งั้นเราอาจจะต้องต่อไปเรา
ม
ช่วยกันนะครับถามแม่ค้าเลยขอเค็มน้อยนะ
อา
สมัยก่อนเราจะมีแต่หวานน้อยนะ
หวานน้อย
ขอหวานน้อยนะต่อไปก็บอกขอเค็มน้อย
ค่ะ
นะครับ คือเราต้องช่วยกันผู้บริโภคต้องช่วยกันพูดออกไปว่าเรากังวลเรื่องสุขภาพเราในอนาคตจริงๆ
อืม ค่ะ
นะทีนี้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มรู้แล้วต่อไปก็จะเริ่มปรุงน้อยลง
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็แต่ทำยังไงให้มันอร่อยได้นะครับซึ่งเชื่อว่ามีเทคนิคแน่นอน
อืม ค่ะ
ซึ่งทางสมาคมนักกำหนดอาหารทางเชฟต่างๆเขาพยายามปรับปรุงสูตรเรื่องนี้อยู่นะครับก็ใช้เวลาอีกไม่นานที่จะเผยแพร่ออกไป เป็นที่กว้างขวางนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ฝากให้คุณหมอย้ำถึงเรื่องของการลดเค็มลดโรคหน่อยความสำคัญกับคุณผู้ชมค่ะ
ครับ คนไทยเนี่ยติดอาหารที่จะต้องรสจัดนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเห็นสถานการณ์โรคปัจจุบันของพวกเราอยู่แล้วเนี่ยเราจะ เลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะต้องพยายามลดเค็มลงนะครับถ้ายังลดไม่ได้จริงๆ ก็พยายามเอาสัก 30% ไม่ต้องเอาจืดสนิทนะเอาลดลงมา
อืม
30% ก่อนนะครับหรือสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ง่ายที่สุดผู้บริโภคคือไม่ปรุงซะ ส่วนผู้ประกอบการก็หาวิธีปรุงให้น้อยลงนะครับหาวิธีอื่นเอามาที่จะทำให้รสชาติยังคงขายได้นะครับก็หวังว่าถ้าทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภคเข้าใจตรงกันนะครับแล้วทิศทางของประเทศเนี่ยเหมือนกันว่าเราต้องพยายามลดโรคความดันโลหิตสูงลดโรคไตนะครับเพื่อสังคมไทยจะก้าวหน้าต่อไปได้เนี่ยก็ต้องพยายามเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับแล้วก็พยายามทำให้
อืม
คนเรามีสุขภาพที่ดีจากเรื่องของการเค็มลดเค็มเนี่ยแหละครับ
ค่ะก็คือตระหนักเรื่องของข้อมูลเรื่องของประโยชน์ว่าถ้าเราลดแล้วสุขภาพเราจะดีแบบนี้นะถ้าเรายังเดินหน้าต่อไปคำว่าไตมันก็อยู่ไม่ไกลนะคุณหมอโรคไตหรือว่าโรคอื่นๆที่ตามมาวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆ จิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ